สวัสดีครับ พุทธคุณพระเครื่องวันนี้จะนำทุกท่านมาพบกับเหรียญที่ เรียกว่าพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ พระสายกรรมฐานมารวมตัวกัน ปลุกเสกนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญพระพุทธสิหิงค์ภปรนะครับ หลังภปรรุ่น หกสิบ ปีม.ธรรมศาสตร์นะครับปี สองห้าสามเจ็ด นะครับ ก็วันนี้นำมาให้ท่าน ได้ชมกันทั้งหมด สาม เหรียญด้วยกันนะครับเนาะ ก็จะมีเหรียญที่เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็มีพิมพ์เล็ก แบบนี้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวระหว่างที่ดูเนี่ยก็อาจจะ เล่าเรื่องประวัติการสร้างในพิธีการปลุกเสก อะไรต่างๆให้ทุกท่านได้ฟังด้วยนะครับเนาะแล้วว่า มี เกจิอาจารย์ท่านไหนหรือว่าพระอาจารย์สายธุดงค์กรรมฐาน องค์ไหนมาปลุกเสกด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพระที่พิธีปลุกเสกที่ค่อนข้าง จะยิ่งใหญ่นะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลวง รัชกาลที่เก้าเนี่ยมาร่วม พิธีด้วยนะครับมาเสด็จในพิธีด้วยนะครับ แล้วก็ จัดสร้างก็น้อยด้วยนะครับจัดสร้างเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ เก้าพัน กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือปลุกเสกโดย อาจารย์สายกรรมฐานนะครับเรียกว่าพระธุดงค์นั่นเองนะครับทั้งหมดจำนวนประมาณ เจ็ดสิบ รูปนะครับ นำโดย องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาดนะครับ ครับก็เดี๋ยว ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเนาะแล้วก็ ระหว่างนี้ก็อาจจะ เล่าเรื่องของประวัติการจัดสร้างไปด้วยนะครับ องค์นี้เนี่ยจะเป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะครับส่วนสององค์นี้จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ ดูที่ ไม่มีไม่มีตลับตลับแล้วกันนะครับเนาะ จะได้เห็นได้ชัดนะครับ ก็องค์พระก็จะเป็นพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับ พระพุทธสิหิงค์ ซึ่งเป็นพระ ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองนะครับ ก็ลักษณะองค์พระก็ สวยงามมากนะครับสร้างด้วยสวยงามนะครับ เป็นองค์พระที่นั่งขัดสมาธินะครับอยู่บนฐานบัว คว่ำบัวหงายนะครับเนาะ แล้วก็ตรงข้างล่างก็จะมีเขียนว่าพระพุทธสิหิงค์นะครับ ด้านหลังนะครับเนาะ ด้านหลังก็จะมีตราภปรอยู่นะครับเป็นตราภปรที่ นูนขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็มีลวดลาย ข้างในนะครับ มีพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ สัญลักษณ์ประจำ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตอกโค้ดนะครับ โค้ดนี้เป็นโค้ดภปรนะครับ โค้ดภปร ส่วนด้านหลังด้านล่างนะครับเนาะก็จะเขียนว่า ธรรมศาสตร์ หกสิบ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ก็ณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ย ธรรมศาสตร์นะครับม.ธรรมศาสตร์ จัดตั้งมาได้ หกสิบ ปีนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ วันที่ สิบเก้า นะครับ วันที่ สิบเก้า มีนาคม พศ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีพิธี ครบรอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เก้าสิบ ปีนะครับ ซึ่งก็ นับจากปี สามสิบเจ็ด มาอีก สามสิบ ปีนะครับเนาะ ก็จะเป็น เก้าสิบ ปีพอดีนะครับ มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เก้าสิบ ปีนะครับเนาะ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เนี่ย หกสิบ ปีนะครับ บวกมาอีก สามสิบ ปีก็เป็น เก้าสิบ ปีนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีซองนะครับ ซองที่มาจากพิธีด้วยนะครับ ตรงด้านหน้าก็จะเขียนว่า สถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หกสิบ ปีนะครับเนาะ เป็นซองเดิมจากพิธี นะครับ ส่วน สององค์นี้นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยก็จะมีความพิเศษกว่าพิมพ์เล็กนะครับ ถ้าพิมพ์เล็กเนี่ย ขอบนะครับ ดูตรงขอบนะครับเนาะ ขอบก็จะเป็นขอบแบบเรียบๆธรรมดาแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ย พอดีอยู่ในตลับนะครับนะ ผมไม่ได้แกะให้ดู พิมพ์ใหญ่ก็จะมีขอบที่เป็นลาย ขีดๆนะครับ ค่อนข้างเยอะ ข้างในนะครับเนาะ เดี๋ยวผม ส่องให้ดู นะครับ ก็จะมีลาย ขีดๆอยู่ข้างในนะครับ ตรงขอบนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ถ้าแกะออกมานะครับ เดี๋ยววันหลังผม แกะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ องค์พระก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ขนาดก็จะ ใหญ่ตามขนาดของเหรียญนะครับเนาะ นะครับ องค์พระพุทธสิหิงค์เหมือนกันนะครับ การเขียนก็เหมือนกันนะครับ พระพุทธสิหิงค์ด้านหน้าก็ เขียนเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะตอกโค้ดด้วยนะครับ โค้ดภปร ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะชัดนะครับ ส่วนตราสัญลักษณ์ก็เหมือนกันนะครับ ภปร ธรรมศาสตร์ หกสิบ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ พิมพ์ใหญ่ เนื้อทองแดงนะครับ ถ้า พูดถึงพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยองค์นี้ไม่แพ้ พระรุ่นนี้นะครับไม่แพ้รุ่นไหนนะครับภปร โดยเฉพาะ เขาได้นิมนต์พระอาจารย์สายกรรมฐานมา ร่วมกันปลุกเสกนะครับแผ่น แผ่นยันนะครับชนวนต่างๆเนี่ยก็ ใส่มาเต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับในการ สร้าง เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไป พูดถึง ประวัติ นะครับประวัติการจัดสร้างแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกแล้วก็ บรรดา คณาจารย์ต่างๆที่มาปลุกเสก เหรียญนี้กัน สักนิดหนึ่งนะครับ ครับประวัติการจัดสร้างของเหรียญพระพุทธสิหิงค์ภปรรุ่น หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับก็ ในวาระครบ หกสิบ ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันเก่าแก่ของประเทศไทยนะครับเนาะก็เลยได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคล โดยขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตอัญเชิญ ตราสัญลักษณ์พระประมาภิไธยย่อภปรนะครับ ประดิษฐานที่ผ้าทิพย์นะครับ ในการพิธีประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ซึ่งในพิธีการ อธิษฐานจิตเจริญภาวนาเนี่ยก็ เกิดขึ้นเมื่อในวันวันอังคารนะครับที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งระหว่างรอการประกอบพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยครับณ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็ได้นิมนต์พระวิปัสสนาสาย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับหรือที่เรียกว่าพระสายป่าสายธุดงค์สายธุดงค์กรรมฐานนั่นเองนะครับจำนวน เจ็ดสิบ รูปนะครับ มารับภัตตาหารบิณฑบาต ภายในมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็คณะกรรมการก็ได้ถือโอกาสกราบอาราธนานิมนต์พระ วิปัสสนากรรมฐานทั้งหมดนะครับประกอบพิธีอธิษฐานจิตเจริญภาวนาพิธีพุทธาภิเษก เหรียญนี้นะครับ ซึ่งขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้ทำหนังสือ กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเนาะขอพระราชทานพระราชวโรกาสอัญเชิญเสด็จ ทรงเททองหล่อพระกิ่งภปรธรรมศาสตร์ หกสิบ ปีด้วยนะครับณ มณฑลพิธีหน้าอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร นะครับแล้วก็เสด็จทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกณมณฑลพิธีภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังนะครับ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งก็เป็น พระอิสริยยศนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันนะครับเนาะ เสด็จแทนพระองค์ นะครับในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ โดยในพิธีหลอมโลหะนะครับ ก่อนวันเสด็จเนี่ยทรงก่อนวันเสด็จทรงเททองนะครับคณะกรรมการ แล้วก็นายช่างผู้เททอง ได้ดำเนินการจัดตั้งเตาหลอมโลหะ ทั้งมวลสาร ที่จะเสด็จทรงเททองแล้วก็ สุมหุ่นนะครับณบริเวณมณฑลพิธีหน้าพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร โดยเริ่มตั้งแต่เวลาเช้าตรู่ของวันนั้นนะครับ แผ่นยันที่ลงอักขระแล้วก็อธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อโอภาสีนะครับ แผ่นยันลงอักขระและอธิษฐานจิตโดย ท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดนะครับ แล้วก็แผ่นดันแผ่นแผ่นยันนะครับ จากพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณทั่วประเทศทั้งหมด แปดสิบ รูปนะครับ ตะกรุดเก่าของหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูลพบุรีนะครับตะกรุดวังหน้า สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ตะกรุดครูบาอินอินโทวัดฟ้าหลั่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีตะกรุดเก่าพระคณาจารย์อื่นๆอีกหลายร้อยดอกด้วยกันนะครับ ทองชนวนครอบน้ำพระพุทธมนต์ของวัดสุทัศน์นะครับ ก็มีทองชนวนพระพุทธธรรมทิติทาทิติศาสดาภปร ซึ่งก็คือพระพุทธสิหิงค์จำลอง พระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเททองในวาระ แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยครบ ห้าสิบ ปีนะครับ แล้วก็ทองชนวนพระกิ่งปวเรศห้ารอบด้วยนะครับ มีทองชนวนหล่อพระรูปเหมือนสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังหนึ่งร้อยปีนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็มีทองชนวนพระกริ่งใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี เหรียญหล่อรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับหรือว่าเหรียญล้อแม็กนั่นเองนะครับ แล้วก็มีชินเก่าสมัยเชียงรุ้ง โลหะเก่าสมัยทวารวดี ระฆังเก่านะครับมีเทวรูปเก่ากระดิ่งเก่าสมัยเชียงแสน แล้วก็มีพระขันเทพนิมิตรุ่นสอง ของหลวงปู่ประดิษฐ์อุตตธรรมโมนะครับ เวลาบ่ายโมงเศษนะครับ พระท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับประธานองคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการอำนวยการในพิธีบวงสรวง เทวดาบูชาฤกษ์นะครับจากนั้นประธานกรรมการอำนวยการและก็รองประธานกรรมการอีกหลายท่าน ได้พร้อมกันนำโลหะ ทองคำสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับแล้วก็เนื้อโลหะเงิน สามสิบสองจุดเก้าสอง กิโลกรัมนะครับใส่ลงไปในเบ้าหลอมผสมกับโลหะอื่นๆ ผสมลงไปเพื่อให้ครบสูตรโบราณนะครับที่ตกทอดมาจากสมเด็จพระ นพรัตน์วัดป่าแก้วนะครับ ในพิธีเสด็จพระราชดำเนินทรงเททองนะครับในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับซึ่งก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในขณะนั้นนะครับเสด็จถึงวัดบวรนิเวศวิหารนะครับแล้วก็ ทรงเสด็จเททอง สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช องค์ก่อนนะครับเนาะทรงเป็น องค์ประธานนะครับเจริญชัยมงคลคาถา หลังจากนั้นช่างก็ได้ทำการตกแต่งองค์พระแล้วก็ทำการตอกโค้ด จากนั้นก็เตรียมนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกตามกำหนดการ จากทางสำนักพระราชวังนะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นองค์ประธานในพิธีพุทธาภิเษกณ มณฑลพิธีภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งคณาจารย์ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับก็ประกอบไปด้วย สมเด็จพระสังฆราชนะครับทรงจุดเทียนชัยนะครับ หลวงปู่หลอดวัดสิริกรรมราวาสพระครูอุดมสังวรคุณวัดบรมนิวาส พระอาจารย์ประทีปวัดเชิงเลนพระเทพวัชรธรรมาภรณ์ หลวงพ่อสุรพงษ์วัดตรีทศเทพนะครับพระปริยัติมุนีหรือหลวงพ่อชูศักดิ์วัดหงส์รัตนาราม พระญาณสมโพธิหลวงพ่อขวัญวัดอรุณนะครับพระครูปริยัติคุณาทานหลวงพ่ออัมพรวัชนะสงครามนะครับ ซึ่งองค์นี้ก็ หลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะครับแล้วก็มีพระราชวัฒนา หลวงพ่อฟูวัดเล เวรุราชินนะครับพระราชปริยัติวิธานหลวงพ่อหลวงปู่บุตรวัดดาวดึงสารามพระครูวิสารพัฒนาพิธานหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ พระสมุวิระ วัดอัปสรสวรรค์พระอาจารย์ทองวัดอโศการาม พระอาจารย์เริ่มชัยวัดอโศการาม หลวงพ่อประสิทธิ์วัดไซน้อยหลวงพ่อทองใบวัดสายไหมหลวงปู่สายวัดขนอนใต้หลวงพ่อมี วัดมารวิชัยนะครับหลวงพ่อเมียนวัดกบเจ้า หลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวนนะครับหลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อม พระราชสุทธิยานมงคลหรือหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับ หลวงปู่มหาทองใบวัดอบธมหลวงพ่อจางวัดนครเนื่องเขตนะครับพระอธิการสมชายวัดโพรงอากาศหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ พระครูสมุอวยพรวัดดอนยายหอมหลวงพ่อผลวัดดักขนนหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ หลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำหลวงพ่อสง่าวัดบ้านหม้อหลวงพ่อดีวัดพระรูป หลวงพ่อหวดวัดดอนโพทองหลวงปู่สวิงวัดเสาธงทองนะครับ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามหลวงปู่ผลสำนักสงฆ์เขารัก พระอาจารย์สาครวัดเวรุวันหลวงปู่เหลงวัดโคกเพาะ หลวงพ่อภูนทรัพย์วัดอ่างศิลาพระอาจารย์เปลี่ยนวัดอรัญญวิเวกพระอาจารย์หนูวัดดอยแม่ปังหลวงพ่อทองอินวัดสันติธรรม พระอาจารย์เจริญสำนักสงฆ์ ปากถ้ำถ้ำปากเพียงนะครับ พระกฤษดาวัดโรงธรรมสามัคคี พระอาจารย์วิชัยวัดถ้ำผาจม พระอาจารย์เพ็งวัดเทิงเสาหิน หลวงปู่แว่นวัดถ้ำพระสบาย หลวงปู่หลวงวัดป่าสำราญนิวาส พระอาจารย์ทองสุขวัดอนารโย พระอาจารย์ไพบูลย์วัดอนารโยนะครับ หลวงปู่จันทราวัดเขาน้อย หลวงปู่อ่ำวัดป่าเขาน้อยนะครับ พระอาจารย์สมบูรณ์วัดป่าสมบูรณ์ธรรม พระอาจารย์จิรวัฒน์วัดป่าชัยชุมพล พระอาจารย์พรหมมีวัดป่าสามัคคีธรรม หลวงปู่เหรียญวัดอรัญญบรรพต หลวงปู่บุญนาวัดถ้ำพระภูวัว พระอาจารย์อุทัยวัดถ้ำพระภูวัว พระอาจารย์คำวัดถ้ำบูชา พระอาจารย์วงวัดป่าคำพระองค์ พระอาจารย์บุญเลิศวัดอรัญญวาสี พระอาจารย์แยงวัดเจติคีรีวิหารหรือภูทอกนะครับ พระอาจารย์ฉลวยวัดป่าชินตานุสรณ์ พระอาจารย์โกวินวัดภูทอกใหญ่ หลวงปู่ศรีจันทร์วัดโพธิสมพร หลวงปู่อ่อนสาวัดประชาชุมพลพัฒนาราม หลวงปู่จันโสมวัดป่าจันทรังสี หลวงปู่คำพองวัดถ้ำกกดู พระอาจารย์จันทราวัดป่าโนนสะอาด พระอาจารย์สมวัดป่าไม้งาม หลวงพ่อทูล วัดป่าบ้านค้อ พระอาจารย์คูณวัดป่าภูทอง พระอาจารย์เสนวัดป่าหนองแซง พระอาจารย์ไมวัดป่าหนองช้างขาว พระอาจารย์สมหมายวัดป่าโนนม่วง หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด หลวงปู่ลีวัด ภูผาแดง หลวงปู่เพียรวัดป่าหนองกอง พระอาจารย์บุญมีวัดป่านากูล พระอาจารย์อิน หลวงปู่ท่อนวัดศรีอภัยวัน พระอาจารย์ศรีทนวัดถ้ำผาปู พระอาจารย์เผยวัดถ้ำผาปู พระอาจารย์ขันตีวัดป่าห้วยเดือ พระอาจารย์ดาดวัดป่าสัมมานุสรณ์ พระอาจารย์สำลีวัดถ้ำคูหาวารี พระอาจารย์มนตรีหรือพระอาจารย์หลังวัดถ้ำผาบิ้ง พระอาจารย์คำดีวัดป่าภูธรพิทักษ์ พระอาจารย์ประสานวัดคำวาสี พระอาจารย์สมัยวัดโนนแสงทอง พระอาจารย์คำบ่อวัดป่าบ้านตาด พระอาจารย์แปลงวัดป่าอุดมสมพร พระครูวิทิตคุณาภรณ์หรือหลวงพ่อเกิ่งวัดป่าสามัคคีบำเพ็ญบุญ หลวงปู่เขี้ยมวัดถ้ำขาม พระครูชินวัตรคุณาภรณ์ หลวงพ่อปิ่นวัดพุทธารามนะครับ หลวงปู่อุ่นวัดป่าแก้วชุมพล พระอาจารย์ก้านวัดถ้ำเป็ด พระอาจารย์หลอวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม พระอาจารย์สุธรรมวัดป่าหนองไผ่ พระอาจารย์พันลบวัดคำประมง หลวงปู่คำพันธ์วัดพระธาตุมหาชัย หลวงปู่ศรี มหาวีโรวัดป่ากุง หลวงปู่พรหมมาสำนักสงฆ์สวนหินผานางลอย หลวงปู่บุญเพ็งวัดถ้ำกองเพล หลวงปู่บุญเพ็งวัดป่าวิเวกธรรม พระอาจารย์อุทัยวัดถ้ำผาป่อง ขัวสูง หลวงพ่อพุธวัดป่าสารสารวันนะครับ พระอาจารย์สมานวัดป่าสัทธาราม หลวงพ่อเกตวัดเกาะหลัก หลวงปู่แก้ววัดเขาปูน หลวงปู่เนื่องวัดพัทหลวงปู่เนื่องพัทลุงนะครับ หลวงปู่เปลื้อง บางแก้วผดุงธรรม แล้วก็พระโสพลคุณาธรวัดเจริญสมณกิจนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นรายนามนะครับของพระอาจารย์ใน พิธีพุทธาภิเษกในครั้งนั้นนะครับเนาะ ก็เรียกว่ามากันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่า เข้มขลังนะครับ ก็ท่านไหนที่ อาจารย์ ของท่านใดที่ ศรัทธาชื่นชอบก็ลองฟังเอาดูนะครับ ก็จะได้ รู้ว่าอ๋ออาจารย์ของเราที่เราศรัทธาก็ได้มาร่วมพิธี ปลุกเสกเหรียญนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้เกิดความศรัทธาประสาทะนะครับ ถ้าท่าน มีเหรียญนี้บูชาอยู่ก็ตามนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น พิธีปลุกเสกนะครับเนาะ หรือว่าพิธีจัดสร้างเหรียญพระพุทธสิหิงค์หลังภปรธรรมศาสตร์ หกสิบ ปีนี่เองนะครับ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของประวัติในการจัดสร้างนะครับเนาะ พิธีปลุกเสกนะครับ แล้วก็รายละเอียดของชนวนต่างๆนะครับ ในการ จัดสร้างพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ พระพุทธสิหิงค์หลังภปรรุ่น หกสิบ ปีธรรมศาสตร์ ปี สองห้าสามเจ็ด นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะ ได้รับข้อมูลนะครับ พอสมควร พอสมควรนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบด้วยนะครับ ในข้อมูลที่นำมาฝาก ในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาต จากลากันด้วยเหรียญ พระพุทธสิหิงค์สามเหรียญนี้นะครับ องค์นี้นะครับเนาะ ก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย แล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่ปลุกเสกเหรียญนี้นะครับ ขอให้อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนะครับ มีความปลอดภัยร่ำรวยเฮงๆ กันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ